สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมอยู่ผมบอสคิดบวกนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาอ่านบทที่สิบกันนะครับผมโอเคครับ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยนะครับ มนุษย์ทุกคนชอบการขอร้อง ข้าพเจ้าเจริญเติบโตขึ้นใกล้ๆกับเมืองของเยสเยมในรัฐมิสซูรี และข้าพเจ้าเคยไปเยี่ยมเยียนบ้านไร่ของเยมที่เมืองเคนนีรัฐมิสซูรี ซึ่งลูกชายของเยสเยมยังคงมีชีวิตอยู่ เมียของลูกชายเยสเยมคนนี้เล่าให้ข้าพเจ้าฟังถึงเรื่องเยชีปล้นรถไฟและธนาคาร เอาเงินมาจาก มาแจกชาวไร่ชาวนาเพื่อนบ้านของเขา เพื่อคนเหล่านั้นจะได้ไถ่ถอนการจำนองไร่นา บางทีเยเชียมอาจจะมองตนเองในฐานะนักอุดมคติในใจทำนองเดียวกับดัชชูตปืนคู่คาวลีและอนาคโปนได้มองตัวของเขาสองชั่วอายุคนต่อมา มีความเจริญอยู่ว่ามนุษย์ทุกคนที่ท่านได้พบปะรวมทั้งตัวท่านต่างมีความเคารพในตัวของเขาเองและในความนึกคิดของเขา เขาอยากจะเป็นคนที่เพียบพร้อมด้วยคุณงามความดีโดยปราศจากการเห็นแก่ตัว อย่างใดทั้งสิ้น เยเปียปอน มอร์กันได้ตั้งข้อสังเกตไว้ในหนังสือ รวบรวม สิ่งละอันพันละน้อยแห่งชีวิตของเขาว่าคนเรามีเหตุผลอยู่สองประการในการกระทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดลงไป คือประการหนึ่งทำในสิ่งที่เราเข้าใจดีว่า และอีกอย่างหนึ่ง ทำให้สิ่งที่เชื่อแน่ว่าดีจริงๆ มนุษย์ย่อมคิดถึงเหตุผลที่ดีงามก่อนจะกระทำสิ่งใดลงไป ไม่จำเป็นจะกล่าวเน้นไว้ในที่นี้ แต่เราทุกคนในฐานะนักอุดมคติในใจชอบนึกและปฏิบัติในซึ่งเป็นเจตนาดีงาม ดังนั้นให้บุคคลใดก็ตามเปลี่ยนใจของเขา จงขอร้องให้เขาเกิดความรู้สึกว่าปฏิบัตินั้นๆ เป็นเจตนาดีงามยิ่งกว่าการปฏิบัติอย่างหนึ่ง เขาเหล่านี้เช่าห้องของผมตลอดฤดูหนาว ซึ่งเป็นตอนที่ผมต้องเสียค่าใช้จ่ายหมดเปลืองมากกว่าฤดูอื่นในปีหนึ่ง นายฟาเรล กล่าวขณะเขาเล่าเรื่องนี้หน้าฉัน ในฤดูต่อจากนี้ไปจนกว่าจะถึงฤดูใบไม้ร่วง ไม่มีคนต้องการเช่าห้องพักเลย เพราะฉะนั้นผมจึงต้องเห็นตัวเลขค่าเช่าสี่เดือน เป็นเงินสองร้อยยี่สิบ เหรียญอันตรธานไปในอากาศ ที่จริงตามวิธีปกติธรรมดาทั่วทั่วไป ผมน่าจะเล่น งานผู้เช่ารายนี้ด้วยการบอกเขาให้ลองอ่านสัญญาเช่าดูอีกครั้ง ผมควรจะแจ้งให้เขาเข้าใจตามสัญญานั้น ถ้าเขาย้าย เงินจำนวนค่าเช่าอีกสี่เดือน เขาจะต้องชำระทันทีและผมจะต้องจัดการโดยไม่รอช้า แต่อย่างไรก็ตาม แม้ผมจะใช้วิธีการรุนแรงโผงผางแบบนั้น ผมกลับตกใจลองใช้กลยุทธ์แบบอื่นดูบ้าง ผมจึงเปิดฉากพูดแก่เขา นายโด ผมได้ฟังเรื่องของคุณแล้ว แม้กระนั้นผมยังไม่เชื่อว่าคุณตั้งใจจะย้าย การทำงานหลายปีอยู่ในธุรกิจมีบ้านให้เช่า ผมได้รับบทเรียนเกี่ยวกับธรรมชาติของมนุษย์บางประการ สำหรับคุณ ผมนับถือคุณมากเลย ในฐานะเป็นคนรักษาคำพูด ด้วยความสัตย์จริง ผมเชื่อถือคุณด้วยความมั่นใจจนกล้าท้าพนันกับใครต่อใครได้ทีเดียว อย่างนี้ก็แล้วกัน ผมจะให้ข้อเสนอบางอย่าง คือคุณจะระงับการตกลงใจไว้ก่อนสักสองสามวัน ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันหนึ่งซึ่งถึงกำหนดคุณชำระค่าเช่า ถ้าคุณมาบอกผมว่าคุณยังคงตั้งใจจะย้าย ผมขอปฏิญาณว่าผมจะยอมตกลงโดยไม่ทัดทานเลยแม้แต่คำเดียว ผมจะให้คุณย้ายโดยไม่ให้มีอะไรยุ่งยากทั้งนั้น และถือว่าเป็นการซื้อความรู้ที่ผมรู้ผิดคนผิดพลาดไปแต่ผมเชื่อเสมอว่าคุณเป็นคนรักษาคำพูด และเป็นคนที่ปฏิบัติตามสัญญา เพราะตามปกติของมนุษย์เรา เราจะเป็นคนหรือเป็นลิงมันแล้วแต่การกระทำของตัวเอง ครั้งหนึ่ง ถึงวันหนึ่ง ปรากฏว่าเขามาชำระค่าเช่าด้วยตนเอง เขาบอกผมว่าเขาได้ปรึกษากับเมียของเขาแล้ว และตกลงจะอยู่ต่อไปอีก เขาและเมียต่างลงความเห็นการรักษาเกียรติอันสำคัญที่สุดของมนุษย์ก็คือการปฏิบัติตามสัญญา เมื่อลอร์ดนอร์ธวิปผู้ล่วงลับเริ่มตั้งหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่ง และหนังสือพิมพ์ฉบับนั้นลงพิมพ์ภาพของเขาซึ่งไม่ต้องการให้เขาทำเช่นนั้น เขาจึงเขียนจดหมายถึงบรรณาธิการ เขาเขียนว่า โปรดอย่าพิมพ์ภาพนี้ของผมต่อไปอีกเลย เพราะผมไม่ชอบมันหรือเปล่า เปล่าเลยท่าน เขากลับขอร้องบรรณาธิการของเขาด้วยการอ้างถึงเจตนาที่ดีงามกว่ากัน เขาขอร้องด้วยการอ้างถึงสิ่งที่เราทั้งหลายรักและเคารพแม่ เขาเรียกเขาเขียนว่า โปรดอย่าพิมพ์ภาพนี้ของเขาต่อไปอีกเลย เพราะคุณแม่ของผมไม่ชอบมัน เมื่อยอห์น ดี ร็อกกี้เฟลเลอร์ ผู้ลูกไม่ต้องการให้ช่างถ่ายภาพหนังสือพิมพ์หมู่หนึ่งถ่ายภาพลูกๆของเขา ในทำนองเดียวกัน ขอร้องช่างภาพเหล่านั้นด้วยการอ้างเจตนาดีงามว่า เขาไม่ได้พูด ผมไม่ต้องการให้รูปของลูกๆลงหนังสือพิมพ์ แต่เขาขอร้องวิงวอนเพราะความปรารถนาดีซึ่งมีอยู่ในส่วนลึกแห่งหัวใจของมนุษย์ทุกคน ให้ช่างภาพเหล่านั้นละเว้นการกระทำอันจะก่อให้เกิดอันตรายแก่เด็กทั้งหลาย เขาพูด ขอเสียทีเถิด คุณ คุณบางคนก็มีลูกเหมือนผม คุณรู้อยู่แก่ใจดีว่าไม่เป็นเหมาะเลยที่จะให้เด็กๆรู้ตัวว่าเขาเป็นคนที่ประชาชนสนใจ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปถัดไปนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ